จ้างพนักงานคนแรกต้องดูอะไรบ้างนะคะ หรือบางคนจ้างฟรีแลนซ์หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าจะจ้างใครอะไรยังไง จ้างญาติดีไหมจ้างครอบครัวดีไหมหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ติน่ามาบอกนะจากประสบการณ์ของติน่าเองทั้งที่จ้างแล้วดีแล้วจ้างแล้วก็โดนโกงอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยนะอย่าจ้างคนในครอบครัว ถามว่าทำไมอย่าจ้างคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราจ้างคนในครอบครัวเนี่ยเราไม่สามารถไล่คนในครอบครัวเราออกได้นะคะ เช่นสมมติว่าเราจ้างพี่เราหรือเราจ้างน้องเราเราจ้างป้าลุงเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย สมมติว่าเขาทำงานได้ไม่ดีอะเราจะไปบอกเขาว่าเขาทำงานไม่ดีแล้วเราจะไล่เขาออกอะเราจะไปมองหน้าคนในบ้านเราติดเหรอสมมติว่าเราจ้างพี่เงี้ยถ้าช่วยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะแต่ถ้าสมมติว่าจ้างเป็นตำแหน่งอะไรเงี้ยสมมติว่าเราจ้างพี่เรา แล้วเราเกิดเฮ้ยไล่พี่ออกสักพักหนึ่งเดี๋ยวแม่มาคุยละแล้วทำไมทำกับพี่แบบนั้นล่ะลูกแม่น้อยก็พี่น้องกันยังไงก็กูยี่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ทำไมไม่ดูประสิทธิภาพในการทำงานเลยใช่ป่ะแล้วบางทีเนี่ยเวลาเราจ้างคนในครอบครัวเนี่ยเราก็มองข้ามอะไรมองข้ามเรื่องความสามารถไป เวลาเราจ้างคนนอกอ่ะเราต้องดูแล้วดูอีกใช่ไหมดูประวัติดูการศึกษาดูอะไรเรซูเม่ดูผลงานแต่ก่อนหรืออะไรเงี้ยก็จะคัดมาทำงานให้เราใช่ไหมแต่เวลาที่เป็นญาติเนี่ยเราทำไมอ๋อเรารู้จักคนนี้อ่ะเขาทำอันนี้เป็นอ่ะลองมาทำเลย เราไม่ดูคุณภาพงานเลยอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคือเวลาที่สมมติว่าเรามีทีมอ่ะสมมติว่าเรามีคนมากกว่าหนึ่งอ่ะที่อยู่ในบริษัทเราอยู่ในทีมเราอยู่ในร้านเราหรืออะไรเงี้ยคนที่เขาทำไมเขาอยู่ในทีมแล้วเขาไม่ใช่ญาติเราอ่ะเขาก็จะมองว่าเราอ่ะเข้าข้างญาติเราแน่นอนอยู่แล้ว ยังไงเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลื่อนตำแหน่งยังไงเขาทำดีแค่ไหน มันก็ไม่สามารถที่จะมาดีกว่าญาติเราได้เพราะคนนั้นมันญาติเรานี่ถูกไหมหรือใครถ้าสมมุติว่าเราเคยทำงาน เราเป็นลูกจ้างอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเคยไหมเจ้านายอ่ะมีญาติเอาญาติมาทำงานเอาน้องเอาน้าเอาอะไรไม่รู้มาทำงานเราก็รู้สึกแบบนั้นน่ะแม่งบริษัทนี้ไม่ยุติธรรมอ่ะทำดีแค่ไหนต่อให้ทำดีให้ตายเท่าไหร่เขาก็เห็นญาติเขาสำคัญกว่าอยู่ดี เห็นไหมมันเสียระบบหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าก็เลยแนะนำเลยอย่างแรกอย่าจ้างคนที่บ้าน ถ้าให้เขาช่วยอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าจ้างเป็นลักษณะเป็นกิจจาลักษณะแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยอันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ อย่างที่สองคืออะไรอย่างที่สองคือ เวลาจ้างเนี่ย ให้มีใบสมัครโอเคไหมบางคนมือใหม่เราก็ไม่รู้ว่าเราทำยังไง เราก็ประกาศไปเสร็จแล้วเราก็นัดโทรคุยเอาน้องทำงี้ทำงี้ได้ใช่ไหมคะเราก็ไอ้นี่เลย เราก็เอาไม่เขาเริ่มงานเลยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราแม้ว่าเราจะยังไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆนะเราต้องทำให้การสมัครงานอ่ะมันเหมือนบริษัทใหญ่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นวิธีที่พิสูจน์มาแล้วว่าเขาถึงได้นี่ไงได้คนดีๆอ่ะอย่างแรกเลยคือมีใบสมัคร ถามว่าทำไมต้องมีใบสมัคร เพราะว่าใบสมัครเนี่ยมันบอกได้หลายอย่างเลยนะใบสมัครเนี่ยอย่างติน่าเวลาที่ติน่าประกาศ รับสมัครงานเนี่ยแล้วเวลาติน่าดูใบสมัครอะเร็วมากเลยดูเร็วมากเลยว่าใครมันผ่านไม่ผ่าน เช่นพิมพ์ผิดนิดเดียวอ่ะไม่ผ่านเลย เพราะว่าถือว่าอะไรถือว่าเป็นคนที่ไม่รอบคอบไม่ละเอียด ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าสมัครงานอ่ะเขายังไม่ดูให้ละเอียดเลยเขายังไม่พิมพ์ให้ละเอียดเลยเขายังไม่ใส่ใจเลยอ่ะแล้วเขามาทำงานให้เราเขาจะใส่ใจกับงานเราได้ยังไง ถูกไหมถ้าแค่ใบสมัครยังไม่ใส่ใจเลยมาทำงานก็ไม่ใส่ใจอยู่แล้ว พิมพ์ผิดนิดเดียวไม่ผ่านเลยนะคะหรือพิมพ์แบบส่งๆอ่ะตอบแบบส่งๆอ่ะเช่นคำถามถามยาวมากเลยนะว่าเช่นอะไร คุณมีอะไรถ้าเจอลูกค้าแบบนี้ แล้วคุณจะตอบลูกค้ากลับยังไงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะมีคำถามอะไรประมาณนี้สำหรับแบบเวลารับสมัครงานน้องแอดมินอะไรเงี้ยเนาะแล้วสมมติตอบสั้นๆมากเลยว่าอ๋อก็คุยกับเขาดีๆค่ะ หรืออะไรเงี้ยมันคุยแบบไม่ใส่ใจมันตอบแบบไม่ใส่ใจอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเขาตอบแบบเนี้ยก็รู้เลยว่าทำไมว่าไม่ผ่านถูกป่ะเพราะนั้นเรามีใบสมัครแล้วใช่ไหมเราต้องมีอะไรต้องมีการสัมภาษณ์นะคะสัมภาษณ์คุยดูว่าโอเค เป็นยังไงยังไงยังไงแล้วก็ ดูว่าเข้ากับเราได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อย่างที่3เลยคืออะไรอย่างที่3เนี่ยคือต้องมีช่วงทดลองงานนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราโอเครับเข้ามาเลยเข้าทีมเลยทันทีหรืออะไรเงี้ยแล้วเกิดทำไม่ดีอ่ะมันก็จะเก๊ๆกังๆเวลาที่เราจะให้เขาออกถูกป่ะยิ่งเราตอนเราที่เราจ้างแรกๆอ่ะเราไม่กล้าไล่ออกหรอก <laughs> ที่แรกเคยแล้ว ไม่กล้าไล่ออกแม้ว่าเขาจะทำการไม่ดีนะแต่ถ้าเรามีช่วงทดลองงานเราบอกเขาเลยว่าทดลองงาน1เดือนนะทดลองงาน3เดือนนะถ้าไม่ผ่านอ่ะไม่เป็นไรออกแล้วก็แต่ถ้าผ่านอ่ะทำต่อแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดูด้วยว่าเราเนี่ยชอบงานที่ทำอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำกับงานกับพี่หรืออะไรเงี้ยหรือทำงานกับเราเนี่ยเขาโอเคหรือเปล่าเพราะว่าตัวเขาก็ต้องมีสิทธิ์เลือกเช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่าเขาทำงานดีมากเลยแต่เขาไม่ชอบงานเราอ่ะเขาก็ไม่มีความสุขถูกป่ะแล้วคนที่ทำงานแล้วไม่มีความสุขอ่ะงานมันก็ออกมาไม่ดีใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยคุยให้เคลียร์ไปเลยว่าช่วง3เดือนนี้เป็นช่วงที่เราดูเขาแล้วเขาก็ดูเราด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเขารู้สึกว่าไม่ชอบการทำงานของเราไม่ชอบวิธีการของเราโอเค bye bye กันไม่เป็นไรนะคะหรือว่าเวลาที่เราจ้างเช่น จ้างงานตัดต่อจ้างงานทำรูปหรืออะไรเงี้ยเราอยากจ้างประจำใช่ไหมแต่เราไม่รู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยเราคนคนนี้เขาผลงานดีหรือไม่ดีหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าขอลองจ้างก่อนนะคะ3งานขอลองจ้างก่อนนะคะ5งานขอลองจ้างก่อนนะคะเดือนหนึ่งขอลองจ้างก่อนนะคะ3เดือนเป็นช่วงอะไรเป็นช่วงทดลองงานโอเคไหมเพราะเราก็ต้องดูว่าอะไรดูว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะทำได้ตามที่เราคาดหวังหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆการสัมภาษณ์เนี่ยมันบอกอะไรไม่ได้เลยนะหลายคนเนี่ยสัมภาษณ์งานเก่งมากนะอย่างแฟนติน่าเป็นคนที่สัมภาษณ์งานเก่งมาก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันทำไมแต่สัมภาษณ์ที่ไหนนะก็ผ่านติน่างงมากเลยแม่งอะไรวะบางงานเนี่ยคือแบบว่าไม่ได้ตัวเองไม่ได้เชี่ยวชาญหรืออะไรอะไรอย่างนี้ด้วยแต่เวลาสัมภาษณ์งานนะมันผ่านทุกทีในขณะที่ตัวติน่านะติน่าก็เป็นคนทำงานเก่งคนหนึ่งนะแต่สัมภาษณ์งานที่ไหนนะไม่เคยผ่าน <laughs> ก็แบบ มันเป็นความงงความสับสนอย่างหนึ่งนะแต่ว่าสัมภาษณ์งานดูอะไรไม่ได้จนกว่าอะไรจนกว่าเขาจะได้ทำงานจริงๆโอเคบางคนตอนสัมภาษณ์พูดน้อยแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เอาการเอางานชอบทำอย่างเดียวก็ได้ไม่ชอบพูดอะไรอย่างนี้ก็ได้เราต้องดู ที่การกระทำนะคะ เพราะฉะนั้นนะติน่าก็ฝากไว้เท่านี้เนาะสำหรับใครที่อยากที่จะจ้างงานครั้งแรก จ้างงานคนแรกจ้างฟรีแลนซ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเนี่ยติน่าก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะ หรือว่าที่เพจนะคะเพจ Tina Taylor เนาะหรือว่าจะไปตามใน IG หรือว่า TikTok ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ